เคยได้ยิน Virgin Galactic Virgin Record Virgin Atlantic หรือชื่ออื่นๆที่เกี่ยวกับเครือ Virgin ไหมครับ ผู้ชายที่อยู่เบื้องหลังแบรนด์ที่โดดเด่นเหล่านี้หลายคนเคยได้ยินชื่อของเขา นั่นก็คือเซอร์ริชาร์ดแบรนสันแต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือกว่าจะมาเป็นวันนี้ได้เซอร์ริชาร์ดแบรนสันผ่านอะไรมาบ้าง จุดไหนของชีวิตเขาที่เปลี่ยนชีวิตเขาจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นนักธุรกิจระดับตำนาน และกลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนทั่วโลก ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับเซอร์ริชาร์ดแบรนสันมีมูลค่าทรัพย์สินของตัวเองกว่า 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 94,000 ล้านบาท คำถามสำคัญที่ผมจะพาทุกคนมาฟังในวันนี้ คือเราจะมาแกะรอยความสำเร็จของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันเขาใช้ชีวิตยังไง มีแนวทางในการทำงานและทำธุรกิจของตัวเองยังไงบ้าง ทั้งหมดนี้วันนี้ผม NopPongsatorn จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะผมเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ ไม่ควรจะถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ จีนเป็นผู้นำเทรนด์การขายออนไลน์ commerce ของประเทศไทยอย่างแน่นอน ทริปนี้จะเหมือนกับพาคุณไปนั่ง time machine เพื่อดูให้เห็นในอนาคตว่าอีก 3 ปีข้างหน้า ประเทศไทยจะมีการแข่งขันในโลกของการไลฟ์ในโลกของอีคอมเมิร์ซเป็นยังไงบ้าง และกลับมาคุณจะได้เตรียมตัวได้ถูกอย่างแน่นอน ในครั้งนี้เราจะไปดูธุรกิจหลากหลายที่เข้มข้นมากกว่าเดิม เริ่มต้นจากเทรนด์อีคอมเมิร์ซขายของออนไลน์จากพี่ใหญ่อย่างอาลีบาบาเราได้รับเกียรติจาก Alibaba Headquarter นะครับเข้าไปดูงานถึงภายในแล้วก็แชร์ insight ว่าโลกของการขายของออนไลน์ในอีก 5 ปี 10 ปีจะเป็นยังไง และตามมาด้วยอีกหลายสิบธุรกิจนะครับที่เติบโตมาแรงมากๆในประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ผลิตสินค้าจากยอดขายแค่ไม่เท่าไหร่กลายเป็นยอดขายเป็นพันล้านหยวน หรือประมาณ 5,000 ล้านบาทเนี่ยในปีเดียว เพราะเขาเปลี่ยนกลยุทธ์มาเกาะกระแสแล้วก็จับวิธีในการทำ live commerce ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้อย่างประสบความสำเร็จ ซึ่งไม่ใช่แค่แบรนด์เดียวนะครับแต่ในทริปนี้จะได้มีโอกาสไปดูเป็น 10 10 แบรนด์ 10 10 บริษัท ไม่ว่าจะเป็นหมวดอาหารแฟชั่น หรือว่าหมวดอื่นๆ และครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากเมืองหางโจวให้เข้าไปดูห้างไลฟ์สดในวันร่วมพิธีเปิดเลย ซึ่งเบื้องหลังวิธีการวางระบบการไลฟ์วิธีการวางระบบ commerce ของเขา มันเป็นยังไงบ้าง นั่นคือสิ่งที่คนที่ไปประทับใจมากๆนะครับ ครั้งนี้เดินทางไปกับคุณเปียกบุญชัยลิ่มอติบูลนะครับที่ปรึกษาสถานทูตไทยในประเทศจีน ที่เป็นคนให้คำแนะนำธุรกิจไทยที่ไปบุกในจีน พร้อมกับผู้ร่วมเดินทางในคณะคนอื่นๆ และเข้าร่วม community ของพวกเรานะครับที่ผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจคุณในอนาคตอย่างแน่นอน ถ้าสนใจไปด้วยกันในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดและลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับครั้งที่แล้วเปิดมาแล้วเต็มเร็วมากใครที่พลาดไม่ได้ไปในครั้งที่แล้วครั้งนี้อย่าลืมรีบลงทะเบียนและพบกันที่ประเทศจีนครับ ซีรีส์ที่คุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้นะครับคือซีรีส์ของมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยที่สุดในโลก ซึ่งเราจะเอาเรื่องราวของมหาเศรษฐีไม่ใช่แค่มาเล่าประวัติให้คุณฟังนะครับแต่จะพาคุณไปวิเคราะห์ให้ลึกถึงจุดเริ่มต้น และจุดเปลี่ยนสำคัญในแต่ละครั้งของชีวิตของเขา รวมถึงจะพาคุณย้อนกลับไปตั้งคำถามครับว่าถ้าคุณเป็นเขาในวันนั้น คุณจะคิดยังไงถ้านั่นคือธุรกิจที่เรากำลังบริหารอยู่ในวันนั้น คุณเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณจะทำยังไง ซึ่งนี่คือหนึ่งในรูปแบบการเรียนที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับในห้องเรียนธุรกิจ XMBA เพราะมันจะทำให้คุณได้ฝึกคิดกับสถานการณ์จริงที่มันเคยเกิดขึ้น และผลลัพธ์ของมันคือความสำเร็จของมหาเศรษฐีเหล่านี้ คุณจะได้เอากลับไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตและธุรกิจของคุณได้ ฉะนั้นก่อนไปฟังวันนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวัน เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นของคำว่า Virgin กันก่อน ริชาร์ดแบรนสันเกิดในปี 1950 เขาไม่ใช่เด็กนักเรียนทั่วไปครับ ไม่ใช่ว่าโดดเด่นหรือว่าเก่งกว่านะครับ แต่เขาด้อยกว่าคนอื่นๆ เพราะในตอนเป็นเด็กนั้นเขาต้องต่อสู้กับภาวะดิสเล็กเซียครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ริชาร์ดแบรนสันได้สร้างความน่าประหลาดใจในเชิงธุรกิจตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็ก พูดง่ายๆคือฉายแววตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก นั่นก็คือในตอนที่เขาอายุ 16 ครับ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็คืออยู่ในชั้นมัธยมปลาย ริชาร์ดแบรนสันได้เกิดปิ้งไอเดียทำเงินขึ้นมา นั่นก็คือทำนิตยสารที่ชื่อว่า Student ที่แปลว่านิตยสารเกี่ยวกับนักเรียน เพราะสิ่งที่เขาเห็นก็คือตอนนั้นนิตยสารที่มีก็เป็นนิตยสารที่เจาะกลุ่มผู้ใหญ่เจาะกลุ่มวัยทำงาน แต่จริง ๆ แล้วนักเรียนก็มีความสนใจในแบบของนักเรียน มีความต้องการในแบบของนักเรียนเองเลยเป็นที่มาที่เขาเริ่มต้นนิตยสารนี้ครับ ถึงแม้ว่านิตยสารนี้จะไม่ใช่สิ่งที่ทำเงินเป็นกอบเป็นกำและทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างในปัจจุบันได้แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นครับ เพราะว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือในปี 1970 นั่นก็คือตอนที่เขาอายุได้ 20 ปี นิตยสาร Student ของเขาที่มีผู้อ่านนะครับแล้วก็มีคนที่ติดตามอยู่จำนวนหนึ่งเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างเงินให้กับเขาเยอะมาก แต่เขาตั้งคำถามว่าจากฐานลูกค้าที่เรามี เราสามารถที่จะต่อยอดยังไงได้ พูดง่ายๆก็คือถ้าสมมุติเราลองเปรียบเทียบนะครับกับในยุคปัจจุบันเนี่ยในยุคที่ครีเอเตอร์ในแพลตฟอร์มช่องทางต่างๆ เยอะมาก หลายคนอาจจะบอกว่าก็รายได้เนี่ยน่าจะตันประมาณนี้แหละ รับค่าโฆษณารับค่าสปอนเซอร์ นี่คือ business model มาตรฐานครับ แต่สิ่งที่เราจะชวนคิดนะครับในเชิงของการบริหารเอง เราจะต้องตั้งคำถามให้ถูกว่า business model ที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนี้ เรียกว่า profit formula หรือว่าสูตรการทำกำไรครับ ธุรกิจจะประกอบไปด้วยสามเหลี่ยมนี้อยู่เสมอ สามเหลี่ยมนี้ประกอบไปด้วย resource คือทรัพยากร process คือกระบวนการการทำงาน แล้วก็ profit formula ก็คือสูตรในการทำกำไร ถ้าเราสังเกตให้ดีครับ business model หรือว่าช่องทางในการทำเงินของแต่ละธุรกิจเนี่ยมันจะจำกัดอยู่ใน profit formula หรือว่าสูตรการทำกำไร และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือหลายคนพยายามที่จะทำกำไรในสูตรสูตรเดียวนี้ ด้วยการขยายอย่างอื่น นั่นก็คือเพิ่มการตีพิมพ์ให้มากขึ้น นิตยสารตอนนี้ขายได้ล้านหนึ่งเหรออยากขายให้ได้ 2 ล้าน ก็ต้องทำการตลาด 2 เท่า ตีพิมพ์ให้ได้ 2 เท่า นั่นคือการคิดอย่างตรงไปตรงมาใน profit formula หรือ business model แบบเดียว แต่ Richard Branson ไม่คิดอย่างนั้นครับ สิ่งที่เขาคิดก็คือจะทำยังไง ให้ business model นี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในขั้นบันไดเดียว เขาเริ่มคิดต่อไปครับว่า แล้วถ้าเราไม่คิดอยู่ในกรอบว่านิตยสารเนี่ยต้องทำเงินจากการขายนิตยสารหรือขายโฆษณา ถ้าเราตั้งต้นด้วยคำถามนี้เราจะมัวแต่ถามว่าขายโฆษณายังไงให้ได้มากขึ้นคำถามคือถ้าเป็นคุณในวันนี้ครับ ถ้าคุณคือเซอร์ริชาร์ดแบรนสันในวันนั้นอายุ 20 ปีเนี่ยเป็นเจ้าของนิตยสาร Student มีผู้อ่านจำนวนหนึ่งรายได้ค่อนข้างจะติดเพดานแล้ว เป็นคุณ คุณจะทำยังไงครับ ถ้าสมมติคุณอยู่คนเดียวนะครับ คุณอาจจะ pause วิดีโอนี้แล้วก็ใช้เวลาคิดสั้นๆ ก่อนที่จะไปฟังเฉลยกัน นี่เป็นโมดูลที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้าในห้องเรียน XMBA ผมจะให้เวลาคุณได้ discuss กับเพื่อนข้างๆ เพื่อฝึกกระบวนการคิดและตัดสินใจในเชิงธุรกิจของคุณ หรือถ้าคุณอยู่กับแฟน อยากชวนแฟนทำธุรกิจมาตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้เริ่มกันสักที ลองใช้เวลานี้ครับส่งไปให้เขาดู แล้วลองคิดกันก่อนก่อนที่จะไปฟังเฉลยกัน และถ้าคุณฟังเฉลยแล้ว ต่อไปนี้คือเฉลยของเรื่องนี้ครับเซอร์ริชาร์ดแบรนสันบอกว่าผมจะไม่ยอมให้เงินของผมมันถูกจำกัดด้วย business model แบบเดิมๆที่มันถูกคิดค้นกันมาหลายร้อยปีแล้ว นั่นก็คือขายแค่ค่าโฆษณาขายแค่ค่าสปอนเซอร์ แต่ผมต้องการที่จะทำลายเพดานนี้ออกไปก็คือแตกจากกรอบเดิมออกไป โดยตั้งคำถามกลับกันครับว่าธุรกิจใดบ้างเหรอบนโลกใบนี้เนี่ยที่อยากได้ฐานลูกค้าของผมก็คือมองมุมกลับครับแทนที่จะมองว่าเรามีนิตยสารเราขายโฆษณายังไงให้ได้มากขึ้น กลับมองว่าเรามีลูกค้าที่อ่านนิตยสาร เราจะทำธุรกิจอะไรกับลูกค้ากลุ่มนี้ได้บ้าง เห็นไหมครับ ตั้งคำถามกลับกันนิดเดียว แต่ว่าไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเราพรั่งพรูขึ้นต่างกัน และสิ่งที่เซอร์ริชาร์ดแบรนสันคิดออกนะครับก็คือ ตอนนั้นมีธุรกิจหนึ่งที่กำลังมาแรงครับในกลุ่มวัยรุ่น นั่นก็คือธุรกิจเพลง ตอนนั้นค่ายเพลงต่างๆ ก็พยายามที่จะขายศิลปินของตัวเองขายแผ่นเสียงให้ทุกคน โดยคนที่จะไปซื้อแผ่นเสียงเนี่ยก็ต้องเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายเลยห้างสมัยนั้นก็มีไม่เยอะ ร้านสะดวกซื้อเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราก็ไม่มีนะครับริชาร์ดแบรนสันก็เลยปิ๊งไอเดียครับเพิ่มหนึ่งหน้าเข้ามาในนิตยสารของตัวเองครับเป็นใบหนึ่งใบนะครับที่เอาไว้เขียนคำสั่งซื้ออ่านนิตยสารไปอยู่ดีๆนะครับแล้วก็เจอคุณอยากสั่งซื้อแผ่นเสียงหรือเปล่าล่ะไม่ต้องเดินทางไปที่ห้างอีกต่อไปแล้ว คุณแค่ฉีกใบนี้ แล้วก็ส่งทางไปรษณีย์เดี๋ยวค่ายเพลงจะส่งแผ่นเสียงกลับมาให้คุณถึงบ้านในอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับพลิกมุมมองความคิดแค่นี้เอาไปเสนอต่อค่ายเพลงต่างๆ ค่ายเพลงต่างๆเอาไหมครับก็ต้องเอาอยู่แล้วเพราะว่ามาช่วยขายจากจุดนี้แหละครับทำให้เกิดการปฏิวัติวงการเพลงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยครับเพราะว่ายอดขายที่เกิดขึ้นจากการสั่งซื้อจากนิตยสารของริชาร์ดแบรนสันเนี่ยมันถล่มทลายมากๆ ซึ่งโมเดลธุรกิจนี้ครับริชาร์ดแบรนสันตั้งชื่อให้มันเป็นชื่อแรกว่า Virgin Mail Order และนี่คือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของอาณาจักร Virgin และตอนนั้นครับการขายแผ่นเสียงผ่านเมลนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จมากๆ จนทีมงานต้องตัดสินใจว่าเราน่าจะขยายไป ไม่ได้ทำแค่แผ่นเสียงที่สั่งตามไปรษณีย์ละ เลยเริ่มที่จะสร้างร้านครับสาขาแรกขึ้นมาบนถนนออกซฟอร์ดในกรุงลอนดอน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ Virgin Record ซึ่งนั่นคือครั้งแรกนะครับที่วงการดนตรีเนี่ยได้กลายมาเป็นหมวดหมู่ที่อยู่กับการขายแบบค้าปลีกและทำให้เข้าถึงผู้บริโภคเข้าถึงลูกค้าได้ทุกบ้านทุกหลังคาจริงๆ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ ตรงนั้นครับ Virgin ได้พัฒนาต่อมาให้กลายเป็น Virgin Record เป็นค่ายเพลงที่สร้างความแตกต่าง แล้วก็กล้าที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ด้วยความภาคภูมิใจ จน Virgin Record สามารถที่จะพัฒนามาแล้วก็เซ็นกับนักร้องดาวรุ่งหลายๆคนนะครับที่กลายเป็นตำนานอย่างทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็น The Rolling Stone หรือว่า Taylor Swift เองก็ตาม ผมมีโอกาสเล่าเรื่องมหาเศรษฐีมาหลายคนนะครับ ส่วนใหญ่ในเรื่องราวก็จะจบลงที่ประมาณนี้ แต่ว่าคุณเชื่อไหมครับในกรณีของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนี่คือจุดเริ่มต้นแค่นั้นเอง ถ้าใครเคยอ่านประวัติของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะครับเซอร์ริชาร์ดแบรนสันจะบอกว่าหนึ่งในกีฬาที่เขาชอบที่สุดก็คือกีฬาเทนนิสครับเหตุผลหลักๆ ก็เป็นเพราะว่ากีฬาเทนนิสนั้นเป็นการแข่งกันที่ไม่ได้ตัดสินด้วยแต้มเพียงแต้มเดียว ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวไม่ได้ทำให้คุณแพ้ในสมรภูมินั้น และนั่นคือสิ่งที่นักธุรกิจหลายคนทำพลาดไป คือคุณกลับมองทุกๆย่างก้าวของธุรกิจคุณว่ามันต้องสำเร็จสำเร็จสำเร็จ แต่เทนนิสมันไม่มีใครหรอกครับที่ชนะทุกเกมโดยไม่เสียสักแต้มเลย ธุรกิจก็เหมือนกันครับ ในวันที่คุณเดินพลาดหรือว่าก้าวพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันไม่แปลกนะครับ คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง คุณอาจจะจมอยู่กับความเสียใจตรงนั้น แต่ความผิดพลาดไม่ได้เท่ากับความล้มเหลวครับเซอร์ริชาร์ดแบรนสันได้เปรียบเทียบกับกีฬาเทนนิสนั่นก็คือ คุณตีพลาด คุณตีออก คุณเสียคะแนนมันไม่ใช่เรื่องผิดครับ แต่ถ้าคุณยังมัวแต่จมกับความเสียใจที่คุณพลาดคะแนนที่แล้วไปเนี่ยแล้วไม่ทันได้รีบกลับมาตั้งหลักเพื่อที่จะตีคะแนนถัดไปให้ชนะให้ได้ สุดท้ายคุณไม่มีวันชนะในเกมนี้ ธุรกิจก็เหมือนกันครับ คุณพลาดมันพลาดได้ คุณอาจจะขาดทุนในบางครั้ง หรือมองเกมไม่ขาดในบางกรณี แพ้คู่แข่งบ้าง มันไม่ใช่เรื่องผิด มันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คุณล้มเหลวครับ มันเป็นแค่ความพลาดครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณจมอยู่กับความเสียใจตรงนั้นแล้วไม่ลุกขึ้นมา เพื่อที่จะทำเกมต่อไปของคุณให้ดี คุณไม่มีวันชนะในเกมเทนนิสแน่ๆ เกมธุรกิจก็เช่นกัน นี่คือบทเรียนนะครับที่เราได้จากเซอร์ริชาร์ดแบรนสัน ด้วยความคิดแบบนี้แหละครับทำให้เซอร์ริชาร์ดแบรนสันได้กลายเป็นไอดอลของใครหลายๆคน เพราะว่าริชาร์ดแบรนสันที่ประสบความสำเร็จมาใน 2 ธุรกิจแล้วกลับบอกว่าผมยังอยากท้าทายเรื่องใหม่ๆเพิ่มเติม ซึ่งในตรงนี้ครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยอย่าไปทำเลย อย่าไปทำให้เด็กมันด่าเลย อย่าไปทำให้คนมันดูถูกเล่นๆเลยว่าประสบความสำเร็จมาขนาดนั้นแล้วแล้วมาทำธุรกิจใหม่ให้มันเจ๊งซะเปล่าๆจากตำนานเดี๋ยวจะกลายเป็นไอ้ขี้แพ้ได้นะริชาร์ดแบรนสันไม่สนใจคำเหล่านั้นครับริชาร์ดแบรนสันใช้ชีวิตด้วยแรงบันดาลใจ และความสนุกส่วนตัวนั้นก็คือความท้าทายและการผจญภัยอยู่เสมอ ในปี 1984 ครับริชาร์ดแบรนสันตัดสินใจเปิดธุรกิจใหม่อันหนึ่งที่ช็อกโลกไม่มีใครคิดว่าเขาจะทำนั่นก็คือ Virgin Atlantic ซึ่งเป็นสายการบินครับในธุรกิจสายการบินเนี่ยหลายคนจะรู้อยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจที่ลงทุนสูงมากหลายๆสายการบินขาดทุนหนักย่อยยับแต่ริชาร์ดแบรนสันใส่ DNA ของตัวเองเข้าไปในธุรกิจนี้มาถึงตรงนี้ครับคุณลองนึกดูเล่นๆนะครับว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะต้องลงไปในสมรภูมิที่มีแต่เจ้าใหญ่แข่งกันสาดเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านอย่าลืมนะครับซื้อเครื่องบินลำหนึ่งเป็นหมื่นล้านนะครับธุรกิจสายการบินทั่วโลกสายการบินแห่งชาติในหลายๆประเทศใช้เงินจากกระทรวงการคลังในการมาแข่งขันกันแล้วคุณเป็นนักธุรกิจตัวเล็กๆคนหนึ่งจะลงมาทำธุรกิจนี้คุณจะเอาชนะเขาได้ยังไงนี่คือคำถามสำคัญฉะนั้นก่อนไปฟังเฉลยกันครับผมอยากให้คุณได้ลองใช้เวลานี้ลองพอสวิดีโอนี้และลองหยุดคิดสั้นๆดูครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเปิดสายการบินใหม่ในเมื่อสายการบินเก่าก็แข่งกันเลือดสาดอยู่แล้วถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไงครับและอย่าลืมนะครับถ้าสมมติว่าคุณมีแฟนคุณมีเพื่อนที่อยากชวนทำธุรกิจมาด้วยกันไม่ได้เริ่มสักทีลองส่งวิดีโอนี้ลองหยุดแล้วก็นั่งคิดด้วยกันดูว่าเฮ้ยถ้านี่คือกรณีของธุรกิจเราเราจะทำยังไงแต่ถ้าคุณอยากฟังเฉลยครับเฉลยคือดังต่อไปนี้ในกรณีของ Virgin Atlantic ครับเซอร์ริชาร์ดได้วิเคราะห์ครับว่าจริงๆแล้วสายการบินแข่งกันที่อะไรหลายคนบอกว่าสายการบินก็แข่งกันที่ราคาค่าตั๋วไงคำตอบคือเรื่องนี้ไม่จริงนะครับไม่เชื่อคุณลองเปิดราคาตั๋วจากกรุงเทพไปสหรัฐอเมริกากรุงเทพไปยุโรปกรุงเทพไปญี่ปุ่นก็ได้ครับหลายสายการบินแข่งขันกันแต่สายการบินที่ขายดิบขายดีไม่ใช่เป็นสายการบินที่ราคาถูกที่สุดเสมอไปถูกกับแพงมันวัดกันที่อะไรถ้าบริการห่วยมากนะครับจ่ายราคาเนี่ยผมก็เสียดายแต่ถ้าสมมติบริการดีมากจ่ายราคาแพงกว่าหน่อยผมยังรู้สึกว่ามันถูกยังรู้สึกว่ามันคุ้มเลยฉะนั้นเซอร์ริชาร์ดบอกว่า การเดินทางข้ามทวีปข้ามประเทศเนี่ยที่เขาบอกว่าบินแล้วมันเบื่อ มันไม่ได้เบื่อเพราะจำนวนชั่วโมงครับ ถ้าไม่เชื่อคุณนั่งอยู่ตรงนี้ 3 ชั่วโมงนั่งเฉยๆนะครับกับคุณนั่งอยู่ในโรงหนัง 3 ชั่วโมงทำไมนั่งอยู่ในโรงหนัง 3 ชั่วโมงคุณไม่เบื่อ เพราะมันสนุกไงเพราะมันบันเทิงไงฉะนั้นเซอร์ริชาร์ดแบรนสันบอกว่าผมจะเปลี่ยนธุรกิจสายการบิน จากธุรกิจที่เคยมองว่าเป็นแค่การบริการเคลื่อนย้ายคนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งแต่ให้เคลื่อนย้ายคนจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งและสนุกตลอดเวลา และนั่นคืออีกครั้งหนึ่งนะครับที่ริชาร์ดแบรนสันได้เปลี่ยนโลกใบนี้เปลี่ยนอุตสาหกรรมการบินของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือไปตลอดกาลเริ่มตั้งแต่วิดีโอรักษาความปลอดภัยครับในสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเคยขึ้นเครื่องบินสมัยก่อนก็จะรู้ว่าวิดีโอเรื่องความปลอดภัยนี้โคตรจะน่าเบื่อเลยนะครับนี่คือที่นั่งของท่านกรุณาหยิบหัวเข็มขัดขึ้นมาและสอดเข้าไปนี่คือไฟฉุกเฉินไฟนำทางจะสว่างรอบตัวท่านทุกสายการบินเป็นเหมือนกันหมดครับเป็น pattern ที่แอร์โฮสเตสต้องบอกว่าขอละค่ะคุณลูกค้าช่วยหันมาฟังสักนิดหนึ่งเถอะค่ะถูกไหมนี่คือสิ่งที่มันเป็นจริงแต่ Virgin เปลี่ยนไปครับจริงๆมีทั้ง Virgin Atlantic และ Virgin America ที่บินในประเทศนะครับซึ่งจุดเปลี่ยนในครั้งนี้ก็คือสายการบิน Virgin ได้เปลี่ยนเรื่องที่น่าเบื่ออย่างวิดีโอความปลอดภัยบนเครื่องเนี่ยให้กลายเป็นวิดีโอความปลอดภัยบนเครื่องที่น่าสนุกและน่าดูและคนชื่นชอบกันมากๆนั่นคือครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเนี่ยนักธุรกิจที่ดีไม่ใช่นักธุรกิจที่จะทำเงินและรีดเค้นกำไรจากลูกค้าให้ได้มากที่สุดแต่เป็นคนที่ทำให้ลูกค้าพอใจได้มากที่สุดและลูกค้าจะยอมจ่ายเงินนั้นออกมาเองหรืออีกกรณีหนึ่งนะครับนั่นก็คือกรณีที่มีการเปรียบเทียบครับระหว่างสายการบิน Virgin กับสายการบินอื่นๆนั่นก็คือมีเรื่องเล่านะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีการแข่งขันกันเล่นๆระหว่างลูกเรือครับว่าเรามีของหวาน2ชนิดแล้วลูกเรือก็แข่งกันครับว่าใครจะสามารถที่จะเสิร์ฟให้ลูกค้าได้มากกว่ากันระหว่างเค้กช็อกโกแลตกับขนมหวานอีกอย่างหนึ่งแล้วลูกเรือบนเครื่องลำนั้นก็ทำสิ่งที่ไม่น่าจะมีสายการบินไหนเคยทำมาก่อนครับนั่นก็คือเขาเอาเค้กช็อกโกแลตมาปาดบนหน้าเขาเป็นรูปยิ้มครับแล้วก็เดินคุยเล่นกับผู้โดยสารทุกคนว่าไม่ทราบว่าคุณอยากจะรับอะไรดีคะแต่ดิฉันแนะนำว่าส่วนตัวเค้กช็อกโกแลตอร่อยมากเลยครับถ้าฉันเป็นคุณฉันจะลองมันเรื่องอะไรแบบนี้คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในสายการบินใดๆมาก่อนนะครับและนั่นทำให้การเดินทางบน Virgin มันน่าสนุกขึ้นมาซึ่งสิ่งที่ริชาร์ดแบรนสันทำทั้งหมดนะครับมันคือการที่ทำให้เขากระโดดออกจากสมรภูมิแห่งการแข่งในสงครามราคาเมื่อบริการมันเหมือนกันไม่ได้มีอะไรต่างกันมากสิ่งเดียวที่คุณแข่งกันได้ก็คือสงครามราคาถูกไหมและนี่คือตัวอย่างของริชาร์ดแบรนสันครับที่ทำให้บริการของเขามันต่างจากคนอื่นและทำให้ลูกค้าไม่ได้มองที่ราคาเป็นตัวตั้งหรือพูดง่ายๆว่าความแตกต่างคือเครื่องมืออันทรงพลังครับที่จะทำให้คุณแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดจากคนอื่นมาและสามารถกำหนดราคาที่พรีเมียมขึ้นได้และเหมือนเดิมครับถ้าเป็นเรื่องราวของมหาเศรษฐีคนอื่นมันอาจจะจบลงแค่นี้แล้วแต่ริชาร์ดแบรนสันไม่ได้จบแค่นี้ครับหนึ่งใน Talk of the Town ครั้งหนึ่งก็คือการที่ริชาร์ดแบรนสันเปิดตัว Virgin Galactic นั่นก็คือความทะเยอทะยานของเขามันไม่ได้มีที่สิ้นสุดครับก่อนหน้านั้นจริงเขามีธุรกิจอื่นๆด้วยนะครับเช่นรถไฟโทรศัพท์แต่นี่คือการท่องเที่ยวในอวกาศครับ Virgin Galactic ด้วยสโลแกนของริชาร์ดแบรนสันนะครับที่ถือเป็นคติพจน์ประจำใจในการทำธุรกิจของเขาซึ่งผมชอบมากนั่นก็คือช่างมันไปทำกันเถอะ ซึ่งนี่น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้ริชาร์ดแบรนสันสามารถคิดไอเดียธุรกิจใหม่ๆ และกล้าทำในสิ่งที่คนอื่นยังคิดอยู่ในห้องประชุมอยู่เลย แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเล่าเลยครับนั่นก็คือเรื่องราวของความเป็นผู้นำของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันที่ได้รับความชื่นชมมากๆ การบริหารงานของริชาร์ดแบรนสันเขาจะกระจายอำนาจ โดยให้แต่ละหน่วยธุรกิจของเขามีอิสระในการแยกบริหารจากกันและกัน ไม่ได้จำเป็นว่าบริษัทใหม่นี้จะต้องมาแคร์บริษัทแม่นะ หรือจะต้องมาใช้ทรัพยากรของบริษัทแม่นะหลายๆบริษัทครับพอธุรกิจเริ่มขยายขึ้นนะก็บอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทีมที่ทำ ad โฆษณาเนี่ยต้องมาใช้ของบริษัทแม่นะสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าบริษัทแม่เนี่ยทีมโฆษณารู้สึกแบบนี้มันจะเหมือนกับอะไรครับ ราชการยังไงเธอก็ต้องมาใช้ฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้ เพราะยังไงสุดท้ายหัวหน้าก็ต้องสั่งให้แกใช้ฉันอยู่ดี แต่ที่ Virgin แยกบริหารไปแบบเบ็ดเสร็จ เป็นหนึ่งในกรณีศึกษาของโลกใบนี้เลยนะครับว่าการแยกบริหารแบบเบ็ดเสร็จ ไม่ใช่สร้างผลเสียแต่กลับกันมันกลายเป็นสร้างผลดีทำให้แต่ละคนกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ละทีมก็มีอิสระในการเลือก อาจจะไม่ต้องใช้ marketing team ของสำนักงานใหญ่ แต่ไปใช้ marketing team อื่น จากภายนอกที่อาจจะราคาถูกกว่าและคุณภาพดีกว่าก็ได้ และที่สำคัญการกระจายอำนาจแบบเบ็ดเสร็จอย่างนี้ครับทำให้มันไม่ใช่แค่เรื่องของมันสมองของริชาร์ดแบรนสันคนเดียวที่จะทำให้อาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่ได้ จริง ๆ แล้วความร่ำรวย 2,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐของริชาร์ดแบรนสันไม่ใช่เพราะเขาคิดคนเดียว แต่เพราะเขากระจายอำนาจให้ทุกคน ให้ลูกน้องของเขาทุกคนได้มีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์ทำมีสิทธิ์ลองผิด มีสิทธิ์ลองถูก และที่สำคัญพลาดไม่เท่ากับล้มเหลว นั่นเลยทำให้จุดต่างๆ ธุรกิจต่างๆ สามารถเติบโตขึ้นมาได้โดยที่เขาไม่ได้จำเป็นต้องลงไปบริหารหน้างานเองทุกวัน นี่แหละครับ เราเรียกว่าการวางระบบของธุรกิจ สุดท้ายนี้เราได้บทเรียนอะไรจากเซอร์ริชาร์ดแบรนสันบ้างครับสำหรับผมมีอยู่ 3 ข้อสั้นๆให้คุณ นั่นก็คือฝันให้ใหญ่กล้าที่จะเสี่ยง เสี่ยงในวันที่คนอื่นยังคุยกันแต่ในห้องประชุมอยู่เลย และที่สำคัญอย่ากลัวที่จะผิดพลาด เพราะผิดพลาดไม่เท่ากับล้มเหลว ให้คุณนึกถึงเกมเทนนิสครับ คุณผิดพลาดลูกนี้ได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมัวแต่จมอยู่กับความเสียใจ จมอยู่กับความกลัวว่าไม่กล้าเล่นลูกถัดไป คู่แข่งเสิร์ฟลูกใหม่มายังไง คุณก็แพ้แน่นอน แต่ถ้าคุณผิดพลาดแล้วมองว่าลูกเมื่อกี้เสียคะแนนไปแล้ว เรามาตั้งใจเล่นลูกถัดไป ให้เราชนะกันเถอะ นี่ต่างหากคือการทำธุรกิจและการบริหารในแบบของเซอร์ริชาร์ดแบรนสันหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจกับไอเดียให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ และเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีก ถ้าคุณไม่ได้กด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ ฉะนั้นก่อนจากกันไปวันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกันไว้ เซฟคลิปวิดีโอนี้หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อน ๆ คุณด้วยครับ ผมเชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน และเหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง อยากให้มาแชร์เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ และใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มหลังบ้านของผมนะครับ The Insider Community ก็อย่าลืมจอยกันเข้ามาได้ อันนี้จอยฟรีนะครับ เป็นกลุ่มหลังบ้านเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารนักธุรกิจและนักการตลาดที่เข้ามาแบ่งปันสอบถาม แล้วก็แชร์ข้อมูลกันผมว่าเป็นกลุ่มที่มีประโยชน์แล้วก็น่ารักกันมากๆเลย ก็เข้ามาจอยกันได้นะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ top comment